สวัสดีครับเพื่อนๆครับนี่ครับเดินแกะแกะรอยเพื่อนๆนี่
เรามาเจอกันแล้ว
กัดเปลือกหอยไว้ใหม่ๆเลย เนี่ยเพื่อนๆดูดีมันจะมีพวกเนี่ยเปลือกหอยครับ
เอา
อ่ะผมจะให้
มายัง
นายพรานใหญ่ครับ ลอง
พันใหญ่พันใหญ่
ล้วง
ป๊อด สุดมือ
ออกไหมนายพราน ออกแล้วครับเพื่อน
เฮ้ยจริงอะ
นี่ครับใช้ใช้คาถานะครับไม่ต้องล้วงเยอะ
มาแล้ว
นายพรานนะครับ
มาแล้วครับ
เชี่ยวชาญนะครับ
โอ้ ป๊อด
เพื่อนเพื่อนเอามีกล้ามเดียว
ป๊อด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กดดิ
เฮ้ยทำไมมีกล้ามเดียวขาเดียวอย่างเงี้ยพานเปิด
กดดิเอา ป้อมมันหน้าพั่วลงดิ
มันไม่โอ้ยพานเอาพานจับโชว์หน่อยกัดแล้วเดี๋ยวปล่อยกล้ามพานจับหน่อย โอ้โหอุ้ยเดี๋ยวปล่อยกล้ามจริงนะเนี่ย
เฮ้ยหักหักหัก
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
ฮะ
ไม่แน่หรอก
ป๊อด
โอ้โหเพื่อนๆ
มีกล้ามเดียวครับ
ตัวนี้ ขอเอามามันวิ่งออกย้อนมาเลยนะครับนี่
มือ สุดยอด
โอ้ย
อ๋อถูก
ตัวนี้ครับ ใหญ่จัด
มีอะไรเทียบไหม
เห็นไหม
พันเปิ้ล ไซส์นี้กี่ขีดครับจาก
ถ้าครบถ้าครบก็อยู่ประมาณ ฮะ
หาประสบการณ์
โอ้ยถ้าครบมีเจ็ดเนาะแต่อันนี้ไม่ครบครับ
อ่ะอ่ะ เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้พานฟานหากล้ามนะครับออกวางกดกับพื้นสิ
<laughs> ใจเย็น อ๋อถูก
ระวังมันหนีบนะ
ยอดอะ
จับยากอะดิเนี่ยปูกล้ามเดียว
แต่เสียราคาว่ะ
ใช่
ไม่มี มันปล่อยเองหรือว่ามันมีอย่างนี้อยู่แล้ว หลุดตั้งนานเหรอ
ไม่รู้อ่ะแล้วเราก็ไม่ได้มาล้วงมันเจ็บล้วงอะไรนะอยู่ดีๆมันเออ
อืม
ขึ้นมาเป็นอย่างนี้เองอ่ะเนี่ยขาก็หายไปขาหนึ่ง อุ้ยหักไปนานแล้วเปิ้ลไม่มีรอยแล้ว กล้ามอ่ะ
อ๋อตกกล้ามไหม เอานิ้วเหรอนิ้วเทียบเลย นิ้วโป้งอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเทียบให้ดู
<laughs> ใหญ่เกิน
ครับตัวนี้ก็ เป็นอาหารได้แน่นครับเพื่อนๆ แน่นมากครับตัวนี้ นึกว่ามีคู่นะครับ
ไม่มีตัวเดียว
โคตรใหญ่
นี่ครับเพื่อนๆ
อืดอ่ะ สองมือสองมือดูมือคน
นี่ครับ นี่ครับผมจะให้ดูนิ้วโป้งผมผมเป็นคนที่นิ้วใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วนะครับแต่เทียบกับปูตัวนี้นิ้วผมเล็กไปเลย
เอาปิ๊ก ปิ๊ก
<laughs> นิ้ว
เอาใส่ถุง
ใหญ่เลยดิ
ยอด
เอา
จะไปกันต่อครับเพื่อนๆนี่ครับผลงาน
มาถุงด้วย พวกนี้นะ
พอได้ไปทำกับข้าวกินอยู่นะครับ ตัวนี้ไม่รู้ว่าใคร ใครล้วงก่อนหน้าหรือเปล่าหรือว่ากัดกันนะครับ
ถือว่าคุ้ม ไป
แหมถ้าตัวนี้อุปกรณ์ครบๆนี่บอกเลยครับ ได้เรื่อง เนี่ยเปิดดูเออโอ้เนี่ย